สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่BronyThai Breaking News เทปที่ 3 คลิปรายการข่าวของวงการแฟนดอมโพนี่พบกับผมป่านคุงและคุณบูมเบิร์กนะครับผมเหมือนกันเช่นเคยนะครับผม ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาดูกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มจากข่าวแรกนะครับผม ช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีงานใหญ่ถึง 3 งานจัดชนกันพร้อมกันนะครับผมนั่นคืองาน Toy Expo จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์งาน Thailand Comic Con ที่จะจัดที่สยามพารากอนแต่สำหรับแฟนๆโพนี่ผมคิดว่าน่าจะสนใจข่าวนี้มากกว่าครับผมเพราะว่าที่งานบางกอกคอมิคคอนนั้นจะมี 2 บูธที่จะมีสินค้าของโพนี่วางจำหน่ายครับ โดยบูธแรกนั้นจะเป็นบูธของ TIGA ที่จะมีการจำหน่ายสินค้ารวมแพ็คของ DVD My Little Pony ซีซั่น 1-2 ในราคาสุดพิเศษซีซั่นแรกขายในราคา 549 บาท และซีซั่น 2 จะขายในราคา 649 บาทเท่านั้น งานนี้คนไหนที่ยังไม่ได้ซื้อหรือว่ายังขาดแผ่นไหนก็สามารถไปตามเก็บกันได้เลยนะครับ อีกบูธหนึ่งที่เป็นบูธของร้าน Tenraku Daruma ซึ่งเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ในการจัดงาน Thailand Comic Thailand Pony Con นั่นเอง นอกจากว่าทางร้านเขาจะมีสินค้าแฟนไม่ขายแล้วยังจะมีสินค้าของ My Little Pony ไปวางขายอีกด้วย นั่นคือเสื้อยืดและก็แก้วน้ำไปขายนั่นเอง โดยสำหรับงานบางกอกคอมิคคอนนั้นจะจัดถึงวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ หรือวันอาทิตย์นี้เท่านั้นที่ไบเทคบางนาสนนราคาบัตรเข้างานที่ 300 บาท แต่ถ้าอยากเข้างานฟรีก็เชิญมุดที่ช่องแอร์เอาเองนะครับ ผมไม่เกี่ยว ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งข่าวหนึ่งที่เชื่อได้ว่าคนจะมีหลายคนให้ความสนใจกันค่อนข้างมาก ทีม Genesis เตรียมทำพากย์ไทยของซีซั่น4ครับ เชื่อได้ว่าคนจะมีหลายคนเฝ้ารอกำหนดการปล่อยของ DVD เสียงไทยของไคก้าซีซั่น3มา แต่เขาว่ากำหนดการมันก็ยังเงียบฉี่เหมือนเดิม จนทำให้คนที่ทางทีม Genesis Dubbing ซึ่งเป็นการรวมตัวของทีมนักพากย์มืออาชีพ จะมาพากย์เสียงในรูปแบบของแฟนดับของกันเอง และก็แน่นอนว่าพวกเขาเตรียมที่จะทำการพากย์เสียงไทย My Little Pony ซีซั่น4ด้วยแหละครับ ซึ่งในปัจจุบันนั้นทาง TIGA ยังไม่ได้มีการประกาศซีซั่น4มาทำให้ทางทีม Genesis Dubbing จึงสามารถทำได้ เชิญชมตัวอย่างเสียงพากย์เล็กๆน้อยๆกันก่อนดีกว่าครับ
ยายนั่นเรียกพวกเราว่า Power Pony เหรอ
พวกเธอกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในการ์ตูนของฉันนี่ มันส่งพวกเราเข้ามาในนี้
งั้นก็ส่งพวกเรากลับไปสิ
หนังสือมันเขียนไว้ว่า ถ้าอยากจะกลับไปที่เดิม ต้องเอาชนะแมนนี่แอก ศัตรูคู่อาฆาตของพวกเธอ
ได้เวลาแสดงแล้ว
สำหรับคนไหนที่อยากชมคลิปแบบเต็มๆแล้วก็เราแปะลิงก์ให้ดูข้างล่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนกำหนดการนั้นจะออกมาตอนไหนก็เมื่อไหร่ที่เราได้ทำการทราบข่าวมาเราจะรีบนำมาประกาศให้ทราบกันทันทีครับ มาดูข่าวทางฝั่งเกมกันบ้างนะครับผมซึ่งคิดว่าน่าจะมีหลายคนได้ข่าวถึงเกมใหม่ที่มีการวางขายบน Steam กันแล้วกับเกม Pony World 3 ซึ่งเกมนี้เนี่ยแต่ก่อนไม่เคยมีการทำลงมือถือมาก่อนก่อนที่จะย้ายมาลงทาง Steam ครับผม ฟังดูแล้วเป็นเกมที่แฟนๆ Pony หลายคนอยากจะเข้าไปเล่นกันสินะครับแต่ให้ตายถึงเซเลเทีย ที่ผมว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยจะสยองขวัญกับเกมนี้อย่างมากเลยแหละครับ เกมนี้จริงๆแล้วมันเป็นรูปแบบของการเล่นผสมผสานระหว่างเกมแนว The Sims ผสมกับพวกวิดีโอเกมมาให้เล่นกันซึ่งนอกจากระบบเกมที่ทำที่เหมือนจะเป็นการยำเกมอื่นมารวมกันแล้วสิ่งที่หลายคนรับกันไม่ค่อยจัดได้ก็คือหน้าตาของตัวละครที่ค่อนข้างจะออกไปทางเจนเก่า เป็นที่รู้กันอยู่นะครับว่าแฟนๆโพนี่ผู้ชายหลายคนนั้นรับไม่ค่อยได้กับหน้าตาของตัวละครยุคเก่า มีแฟนเกมบางคนเนี่ยพยายามที่จะทำ mod ตัวเกมออกมาเพื่อเกมออกมาดูน่ารักสมกับที่แฟนๆหลายคนต้องการ แต่จะสำเร็จหรือไม่นั้นก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับผมส่วนตัวเกมนี้ก็มีวางจำหน่ายและบน Steam คนไหนที่อยากจะไปสัมผัสประสบการณ์สยองขวัญก็ไปซื้อกันได้นะครับผม จริงนะคุณบุมเบิร์ก ข่าวต่อมานะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะซื้อ comic ของ My Little Pony แล้วก็ตอนนี้โอกาสดีมาแล้วครับผมเพราะว่าทาง Comixology ผู้จัดจำหน่าย comic ของ My Little Pony นั้นได้ประกาศลดราคา comic 50% กันทุกซีรีส์ครับ ตัวราคานั้นจะลดเหลือเริ่มต้นที่ 0.99 ดอลลาร์หรือราวๆเล่มละ 32 บาทสำหรับแพ็ค4เล่มนั้นก็จะลดเหลืออยู่ที่ 127 บาทครับโดยจะสามารถซื้อผ่านระบบเว็บไซต์ของเขาได้เลย หรือจะสามารถสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันบนระบบของ ไม่ เริ่มต้นที่ผ่านซื้อผ่านระบบ เริ่ม โดยจะต้องซื้อผ่านระบบของเขาที่รองรับการซื้อทั้งบัตรเครดิตและ PayPal เท่านั้น สามารถซื้อได้ผ่านแอปพลิเคชันทั้งบนระบบของ iOS และ Android ได้ด้วย แต่ว่าถ้าจะซื้อผ่านมือถือนั้นจะต้องทำการเปลี่ยนโซนกันเองนะครับ ช่วงเวลาโปรโมชั่นนี้จะลดได้ถึงวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ คนไหนที่ยังติดค้างเล่มไหน หรือยังไม่มีเล่มไหนก็สามารถไปไล่ตามเก็บกันได้เลยนะครับผม ปิดท้ายข่าวกันที่ข่าวที่แฟนๆหลายคนค่อนข้างจะชอบคนนี้ครับผม Amy Keating Rogers เป็นหนึ่งในนักเขียนบทของ My Little Pony ที่แฟนๆหลายคนชื่นชอบอย่างมาก ล่าสุดเธอได้แจ้งประกาศว่าเธอจะได้ไปเป็นนักเขียนบทของดิสนีย์เต็มตัวแล้ว ประเด็นคือมันทำให้เธออาจจะไม่สามารถมาเขียนบทของ My Little Pony ต่อได้ในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตาม เธอได้เขียนบท 4 ตอนในซีซั่น 5 ซึ่งมีการเปิดเผยออกมาแล้วครับผมจะเป็นตอนที่ 8 ที่มีชื่อตอนว่าสมบัติของกิฟฟอนสโตนที่หายไป Amy Keating Rogers นั้นมีประวัติโดดเด่นในการเขียนบทสำคัญหลายตอน เช่น เค้กที่หายไปบนรถไฟ Apple Bus Season คืนที่ดีที่สุดงานกาล่า แล้วเธอเองก็เป็นคนเขียนหนังสือบันทึกการผจญภัยของสองพี่น้องเจ้าหญิงเซเลสเซียและเจ้าหญิงโรได้อีกด้วยครับ นั่นแหละฮะคุณเมืองเบิร์กก็ดูกันอีกทีครับว่า Amy Keating Rogers จะมีเวลากลับมาเขียนบทของ My Little Pony ต่อในสัปดาห์หน้าในคราวต่อไปหรือเปล่านะครับผม แล้วก็สำหรับข่าวสารวงการของแฟนดอมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีประมาณเท่านี้ครับผมคนไหนที่สนใจแล้วก็ ติดตามข่าวสารของเราได้ในสัปดาห์หน้าครับผมครับผมกับคุณมุมเบิร์ดจะกลับมา นั่งเสลยตอนนี้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคนที่ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าดูถูกคุณมุมเบิร์กนะคุณมุมเบิร์กเนี่ยเขาไม่ใช่เด็กแล้วนะเขาเป็นหนุ่มใหญ่ร่างกายกำยำเนื้อ